นะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดและก็รองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนะทั้งสองท่านช่วยกันเอารางวัลแจ็คพอตลงในถังพลาสติกสีฟ้านะครับ
นะครับทั้งหกถังนะครับ
นะ
นะครับให้มีปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็จะทำการคลุกเคล้า
คละกันไป
นะครับให้เข้ากันครับ
เพื่อความยุติธรรม
ถูกต้องครับ
นะครับก็เป็นสักขีพยานได้นะครับ อ่าเป็นสักขีพยานได้ สาม สอง หนึ่ง
อ้าวเทแล้วครับตอนนี้นะครับ
นะครับเตารีด
ครับเชิญเลยครับเชิญร่วมด้วยช่วยกันครับ
อ่าหนึ่งรางวัลครับ
หนึ่งรางวัลครับเตารีดครับ
นะ คนอุดรธานีเสนอมาเอา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้ให้เกียรตินะครับได้ให้เกียรติขึ้นมามอบมอไซค์ฮอนด้าเวฟนะครับ
ครับผม ครับขอเรียนเชิญ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองหนองคายนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลใหญ่
ครับเชิญครับผม
นะครับมอไซค์ฮอนด้าเวฟออกแล้ว นะครับเป็นรางวัลใหญ่นะครับเป็นมอไซค์ฮอนด้าเวฟนะครับช่วยกาชาดไปสองร้อยบาทด้วยกันนะครับ ได้มอไซค์ฮอนด้าเวฟกลับบ้าน
ครับขอขอบคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านประเสริฐลือชาธนานนท์นะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าทั้งสามท่านท่านประจำจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอเมืองนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ท่านนายอำเภอท่าบ่อ โอเคเอาขึ้นมาแล้ว เอาแจ็คพอตคือมาดูเดี๋ยวเราไป หมายหมายเลขยี่สิบห้าพัดลมครับผ
พัดลมเบอร์ยี่สิบห้าครับแจ็คพอตพัดลมเบอร์ยี่สิบห้า
มมาแล้ว ลมพัดดึงเลยนะเฮ้ย
เป็นพัดลมสิบแปดนิ้วนะครับเป็นแจ็คพอตพัดลมสิบแปดนิ้วนะครับ
โอ้โห พัดลมรุ่นนี้ กลับบ้านได้ไหมล่ะลูกเอากลับบ้านไหว <laughs> ยังไงหนูก็ต้องเอาไหวนะครับ
เพียงบัตรละยี่สิบบาทครับบัตรข้างหน้าได้ยินข่าวว่าใกล้จะหมดแล้วครับด้วยกันนะครับ
เออ พี่น้อง อย่างที่มาดวงดีนี่ก็ดอกกระเดียแท้
แสดงว่าเป็นคนที่ดวงดีมาก
พี่น้องอย่าช้านะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ
บัตรใกล้จะหมดแล้วครับ
ตารางวันใกล้จะหมดแล้วเออ ใครเนาะจะเป็นผู้โชคดีพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ว่าเวก็ยังอยู่อยู่เด้อคุณนายท่าน ครับโมโมเป็นคณะคุณนายท่านด้วยนะ ครับ เปิดเลยครับเปิดเลยพิมพ์มากขึ้นนกเจ้าเนาะ
รางวัลแจ็คพอตนะครับ
เออ อยากได้อะไรครับ อยากได้อะไรครับ ได้มอเตอร์ไซค์ว้าวีลูกเรามอเตอร์ไซค์เวฟด้วยเหรอว้าวีที่เอาไปอย่างมันว้าวีดิ เตาย่างครับผมหมายเลขหนึ่งครับ
ได้รับแจ็คพอตเป็นเตาย่างบาร์บีคิวหมายเลขหนึ่งนะครับ
อ่าขอได้เชิญเลยครับผมขอได้เชิญคุณคุณนายครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอาเชิญคณะนะครับเชิญคณะทุกท่านเลยครับแม่บ้านตำรวจนะครับเชิญนะครับ อาเชิญมานะครับที่พระพี่ก็ได้พระพี่ก็ได้เพี่ย พี่ยาพี่ยาพี่ยา
เป็นทีมแม่บ้านตำรวจมาอีกแล้ว
ไอ้บ่อยากเสือสายตา รับรถจักรยานยี่สิบเก้าครั
หมายเลขยี่สิบเก้ากระยานเบอร์ยี่สิบเก้า
บ เฮ้ย สี เขียวโอ้
ขออนุญาตเรียนเชิญ
บ่อยากได้
ท่านณัฐพงษ์คำวงปินนะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองคายขึ้นมอบรางวัลขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ไอ้ไอ้ใบเสียง ขอกราบเรียนเชิญเลยครับผม อ๋อไก่สีบนและร่างวัดกระไรกันพี่น้อง
ยังมีเข้าคิวแจ็คพอตอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ บัตร
เออ อาเชิญด้านหน้าเลยครับคุณแม่คุณลูก
มอเตอร์ไซค์ยังอยู่นะครับมอเตอร์ไซค์ยังอยู่ทั้ง ฮอนด้าเวฟแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังอยู่ทั้งสองคัน
ใครอยากได้หมวกกันน็อกก็ได้นะครับ ขออนุญาตครับ เลขที่ออกอยากได้อะไรก็สวย อะไรก็ได้ไปสนับไป จักรยานหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับผ
จักรยานหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรางวัลแจ็คพอตจักรยานหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
ม
เป็นจักรยานสีน้ำเงินนะครับจักรยาน
สวยมากเลย หนูจะปั่นไหวไหมเนี่ยลูก ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
เรื่องนะครับ
มอเตอร์ไซค์นี้มีกุญแจด้วยนะครับบอยมีกุญแจ เดียวนะลูกนะ ไหว เตารีดอยู่ใส่น้องมาในเตารีด
เตารีดเบอร์หนึ่งครับเตารีดเบอร์หนึ่ง เป็นรางวัลแจ็คพอต
ให้ลูกน้ำกันมาสนะมาแต่ทางไหนเลยเนี่ย มาแต่บ้านบ่ ก้าวหน้านะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย นะครับขอบคุณท่านผู้โชคดีนะครับ
ชาวกาชาดนะครับ บัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
เพียงยี่สิบบาทได้พัดลมนะครับขอบคุณ
เป็นรางวัลแจ็คพอตเป็นพัดลมนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ
เงือกเงือกงักงัก
มันแก่
หมายเลขที่ออกไอ้ทางนี้ดิ เจ้าขึ้นไปทางคุณ ครับผม จักรยานครับผ
จักรยานหมายเลขสองครับผมจักรยานหมายเลขสองเป็นรางวัลแจ็คพอตนะครับ
ม
อ๋อคันสีน้ำเงินที่อยู่ข้างบนนี่เองนะครับ
ครับขอได้เชิญท่านรองบุญส่งขันทองนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งนะครับได้มอบรางวัลรถจักรยาน
เป็นแจ็คพอต
ปีเทนอร์บาทนี้เนาะ
บัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าบัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับผม โอ้ยคนอุดรทำไมดวงดีจังลูกหลวงพ่อพระใสไปไหนเนาะ
เป็นจะขอขออนุญาตเชิญได้ภาพร่วมกันนะครับ
เชิญครับเชิญครับทุกท่านเลยครับ
นะครับ เพียงบัตรละยี่สิบบาทวันนี้นะครับช่วยกาชาดไปหนึ่งร้อยบาทรับจักรยานกลับบ้านไป
บุญครับเราได้บุญเราได้บุญกุศลแต่ว่ารางวัลบนแจ็คพอตนี้ก็แล้วแต่ของท่านแต่ละคนเนาะครับเนาะเอารางวัลแจ็คพอต ได้แก่ เออซอยกันทำมาหากินเนี่ยดนตรีก็ได้เนาะ ใครซื้อบัตรแล้วมาตักนะครับพัดลมหมายเลขสิบสี่ครับ โอ้ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันครับ ไม่มีหมายเลขนะ ครับท่านรองสิริมามอบต่อครับครับหม้อทอดไร้น้ำมันแต่ถ้าจะใส่น้ำใส่น้ำมันก็ได้อยู่เด้อใส่น้ำมันก็ได้อยู่บ่แม่นว่าไร้น้ำมันแล้ว เออบ่ใส่ก็บ่เป็นอย่างใส่ได้อยู่ เออทอดได้อยู่นะครับเนาะหม้อกาชาติให้ยังกระแซบนะครับแซบแซบเด้อรีบมาตักเรือไททานิกล่อท่านอยู่เออมาจากไสครับ บ้านหินงม บ้านหินหินงมเออซอยเหลือกาชาติวัดเท่าไหร่ครับ สองร้อยบาทเอาพัดลมหมายเลขเจ็ดไปครับ อ่าสองร้อย อ่า ร่วมกับกิ่งกาชาดท่าบ่อนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสิริมาวัฒโนนะฮะ ครับพ่อพี่น้องอ่า ก็ปากดีเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้พัดลมต่อนะพัดลมฮะท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน สิริมาวัฒโนนะครับมอบรางวัลให้กับทางกิ่ง ร่วมกับกิ่งกาชาดท่าบ่อนะครับ อ๋อจกดีๆแล้วเพราะว่าเราสักยันต์มาเต็มเลย ครับ ครับขณะนี้กำลังเปิดหลอดออกมานะครับ ซอยเหลือกาชาดเบิดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาทเอาจุดสี่เอาต้องข้ามตัวมาฝากไอ้ก่อน <laughs> เดี๋ยวตัวเอารางวัลไป หนึ่งร้อยบาทครับ เป็นรถจักรยานหมายเลขสิบสองครับ โอ้แต่ไม่มียนต์ไม่มียนต์ ครับขออนุญาตขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองลนิดานะครับเหลืองทุติสกุลนะฮะเป็นผู้มอบร่วมกับกิ่งกาชาดท่าบ่อครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็อยู่กับพวกเรานะฮะท่านประเสริฐลือชาธนานนท์นะฮะท่านปลัดจังหวัดก็อยู่ฮะท่านนายอำเภอเมืองหนองคายอยู่กับพวกเราทุกคืนนะฮะเดี๋ยวมอบรางวัลให้กับพวกเรา นะฮะเอาฝ้าวนะพี่น้องเด้อ